ฟุตซอลทีมชาติไทยนอกจากไปโปรโมทการเป็นเจ้าภาพฟุตซอลโลกถึงสุราษฎร์ธานีแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือนักเตะแล้วก็รวมถึงเยาวชนในจังหวัดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะไปติดตามจากคุณสมยศแดงยวนกันค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับหลังจากที่มาเก็บตัวฝึกซ้อมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มาเยี่ยมนะครับน้องๆที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเราติดตามกันครับ หลังจากนักเตะตัวเล็กทีมชาติไทยได้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนนี้ได้เก็บตัวฝึกซ้อมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนักเตะเหล่านี้ได้ฝึกซ้อมแล้วยังทำกิจกรรมดีๆด้วยการไปเยี่ยมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีและมอบเสื้อฟุตซอลประจำสโมสรของตัวเองให้กับน้องๆที่ยังมอบเงินส่วนหนึ่งช่วยเหลือให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษอีกด้วย
เห็นแล้วเด็กแล้วน่าสงสารนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบมาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆครับ เห็นแล้วเด็กพวกนี้น่าสงสารมาก
ดูซีรีส์กับวากา
ครับ
พบกับผู้ด้อยโอกาสนะครับ อาจจะเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนบ้าง หรืออาจจะพิการในบางอย่างบ้าง หรืออาจจะมีน้องๆที่เป็นออทิสติกบ้างเนี่ยผมว่า จะทำให้ <laughs> นักกีฬาได้รู้ว่าเบื้องหลังใน ความพร้อมของเราเนี่ยมีผู้ด้อยโอกาสอีกมาก ซึ่งต้องได้รับการดูแล ผมก็อยากฝากน้องๆนักกีฬาทีมชาติว่าเมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ยก็ขอให้ทำหน้าที่ของคนที่มีความพร้อมเป็นตัวแทนทีมชาติให้ดีที่สุด แล้วก็เมื่อมีโอกาสก็ให้หันมามองเบื้องหลัง เมื่อตัวเองมีความพร้อมก็หันกลับมาดูแลตอบแทนสังคม ดูแลผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา
การเดินทางมาครั้งนี้ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยแม้ว่าจะอยู่ไม่ได้นานในการพูดคุยและได้เล่นกับน้องๆแต่การที่ได้ไปสัมผัสคลุกคลีก็ทำให้นักฟุตซอลทีมชาติไทยรู้สึกดีและประทับใจไม่ต่างอะไรกับน้องๆเหล่านี้ที่มีความสุขและสนุกสนานสร้างความอบอุ่นทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมเยือน
เขาไม่สามารถที่จะพูดแสดงความรู้สึก ออกมาให้เห็นได้นะครับไม่สามารถจะกล่าวขอบคุณได้นะครับแต่ด้วย ลักษณะที่เรามองเห็นเขามีความอบอุ่น นะครับมีความอบอุ่น ทางจิตใจทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมเยียนนะครับที่มีคนมาให้ ความรู้หรือให้ความสนุกสนานให้ความบันเทิงนะครับในวันนี้ก็เช่นเดียวกันจะมองเห็น นะครับสีหน้าของน้องๆทุกคนเนี่ยเขามีความสุขนะครับมีความสนุกสนานมีความรื่นเริงนั่นหมายถึงว่าเขามีความสบายใจนะครับที่มีบุคคลอื่นได้มาเยี่ยม
นั่นเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทีมฟุตซอลไทยได้ร่วมแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆนอกจากเกมการแข่งขันที่สามารถเก็บชัยชนะมาฝากคนไทยให้มีรอยยิ้มและความสุขได้ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆในการช่วยเหลือเป็นมิตรแท้ที่จะทำให้คนไทยมีความสุขรักกันได้แม้ว่าคนเราจะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม ยศเอกยวนสำนักข่าวไทย อ.ส.ม.ท. รายงาน